มาต่อกันที่กัมพูชาก็เตรียมที่จะฉีกธรรมเนียมเตรียมเป็นเจ้าภาพซีเกมชาติแรกที่ขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันครับ ความเคลื่อนไหวกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ล่าสุดกัมพูชาเตรียมเป็นเจ้าภาพชาติแรกที่จะขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดการแข่งขันหลังจากที่ผ่านมาชาติเจ้าภาพจะปล่อยให้กับชาติสมาชิกได้รับสัญญาณฟรีไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ครับซึ่งเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 Cambodia 2023 .com ก็ระบุว่าคณะกรรมการจัดการแข่งขันเปลี่ยนประเพณีเดิมของเจ้าภาพซีเกมส์ด้วยการริเริ่มขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดการแข่งขันซึ่งที่ผ่านมาชาติเจ้าภาพจะปล่อยให้แต่ละชาตินำสัญญาณกลับไปถ่ายทอดสดแบบฟรีซึ่งเรื่องนี้ได้รับความเห็นชอบร่วมกันจากสหพันธ์ซีเกมส์ครับ ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันก็มองว่าการขายลิขสิทธิ์นั้นได้กำไรแต่ในอดีตนำไปสู่การสูญเสียมูลค่ากัมพูชาจึงประสบความสำเร็จในการริเริ่มขายสิทธิ์การออกอากาศครับตอนนี้ก็มี2ชาติที่ซื้อลิขสิทธิ์ การถ่ายทอดสดจากกัมพูชาไปแล้วก็คือเวียดนามและมาเลเซียนะครับในส่วนของประเทศไทยคณะกรรมการโอลิมปิก แห่งประเทศไทยนั้นมอบหมายให้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจหรือว่าทีวีพูดำเนินการถ่ายทอดสดการแข่งขันของนักกีฬาทีมชาติไทยผ่านระบบโทรทัศน์ส่วนการถ่ายทอดสดผ่านระบบมือถือมอบให้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนเป็นผู้ดำเนินการครับ